คลิปนี้เราจะมารีวิว CPU Cooler ครับในราคาเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้นครับ CPU Cooler ตัวนี้ที่เราจะมารีวิวครับจากแบรนด์ DEEPCOOL ในรุ่นของ GAMMAXX 400 XT ซึ่งตัวที่เราได้มามี 2 สีนะครับก็จะเป็นสีขาวและสีดำนะครับสีดำเราติดตั้งอยู่ที่เครื่องแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีแสงไฟที่เป็น rainbow อยู่ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ดูรายละเอียดของตัว product ตัวสินค้านะครับว่า CPU Cooler ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีไซส์มีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าตัวสีดำเราติดตั้งอยู่นะเรามาดูกล่องสีขาวดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับนี่คือตัวแพ็กเกจนะครับสำหรับสีดำและสีขาวทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันเรื่องของสีเท่านั้นนะครับก็คือในส่วนของสีพัดลมและสี cover ด้านบนนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นชื่อรุ่นครับถ้าเกิดเป็นสีขาวก็จะมี WH ต่อท้ายก็คือ White นั่นเองนะฮะชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ GAMMAXX 400 XT WH ซึ่งตัวนี้จะมีในส่วนของ GAMMAXX 400 Pro ด้วยเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูว่าความแตกต่างของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เราดูตัว GAMMAXX 400 XT กันก่อนนี่คือรายละเอียดสเปคนะครับรอบพัดลมก็ประมาณ 1,500 รอบสูงสุดนะฮะบวกลบ 10% เอาละเรามาดูเรื่องของรายละเอียดของตัว Heatsink กันดีกว่าครับนี่คือ CPU Cooler ครับ GAMMAXX 400 XT White Edition ส่วนที่เป็นสีขาวก็จะมี cover ด้านบนแล้วก็ตัวพัดลมจะแตกต่างกับสีดำกันแค่ส่วนนี้เท่านั้นนะฮะ Heat Pipe 1 2 3 4 เส้นนะครับ นี่คือ Heat Pipe Heat Pipe ทองแดง 4 เส้นหน้าสัมผัสน่าจะเป็นทองแดงอยู่มั้ง นี่ไม่ได้เคลือบ copper นะครับก็จะเป็นทองแดงแบบนี้ ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะตัวนี้ นะฮะ พัดลมขนาด 12 เซนครับเดี๋ยวผมดูรายละเอียดความสูงก่อนเลยนะความสูงตัวนี้อยู่ที่ 157 มิลลิเมตรจากฐานไปจนถึง cover บนสุด 157 มิลก็เหมาะสำหรับเคสทั่วๆไปเลยเพราะว่าเคสทั่วไปเนี่ยรองรับอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 165 มิลลิเมตรก็ถือว่าพอดิบพอดีไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปส่วนเมื่อติดตั้งลงไปแล้วนะครับในเหลี่ยมนี้ความกว้างจะอยู่ที่ 86 มิลลิเมตรอันนี้รวมพัดลมแล้วนะส่วน heat pipe ก็เส้นผ่านศูนย์กลางคือ 6 มิลลิเมตรจำนวน 4 เส้นด้วยกันความดังก็จะอยู่ประมาณ 27 เดซิเบลต่อพัดลม 1 ตัวตัวนี้นะครับค่า CFM อยู่ที่ 56.5 CFM ถือว่าความสูงก็ไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเมื่อติดตั้งแล้วก็จะพอดีพอดีกับเคสนี่เรามาดูซี่ฟินครับนี่คือฟินเห็นไหม นี่ลักษณะฟินของเขาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวนี้กับ 400 Pro จะแตกต่างกันยังไงนะครับเราให้ดูตัวกล่องก่อนเลยครับนี่ อันนี้คือ 400 Pro และ 400 XT ความสูงแตกต่างกันเล็กน้อยนะเรื่องของกล่องนี่แพ็กเกจนะครับแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าตัว Pro เนี่ยมันจะดูแบบเรียบหรูดูแพงกว่าเล็กน้อย แต่มันดูแพงกว่าเนี่ยราคามันแค่ 990 เพิ่มมา 200 บาท 200 บาทได้อะไรบ้างหลักๆเลย คุณจะได้พัดลมเป็น 2 ตัว แต่เรื่องของไฟเนี่ยมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินครับ ดูจากหน้ากล่องได้เลย ไม่ใช่ไฟ rainbow แบบตัว GAMMAXX 400 XT นะครับ และก็ไม่ใช่ไฟ RGB ด้วย 400 XT มันก็ไม่ใช่ไฟ RGB นะครับ มันเป็น rainbow แบบนี้ปรับเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ได้มีเขาเรียกว่าสายเชื่อมต่อ ARGB เป็นสีที่เขา fix มาแล้วเรียบร้อยเป็นแบบ rainbow แล้วก็ตัว Gammaxx Pro ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ได้พัดลม 2 ตัว แล้วก็ตัว cover ต่างๆ พัดลมต่างๆ เป็นสีดำนะครับที่เราได้มา ส่วนของรายละเอียดสเปคต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดดูเนี่ยมันจะแตกต่างกัน เล็กน้อยอย่างเรื่องความสูง Pro เนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อยก็คือ 157.5 มิล เพิ่มมาอีกแค่ 0.5 มิลเท่านั้น ก็ถือว่าผมให้ว่าเท่าๆกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องของความสูง ส่วนเรื่องพัดลมก็จะมีรอบพัดลมที่สูงกว่าเล็กน้อยก็คือ 1,650 รอบ แต่ตัว XT เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 รอบนะบวกลบ 10% ทั้งคู่เลย แล้วก็เรื่องของค่า Airflow หรือว่าการระบายความร้อนต่างๆ พัดลมตัวของ Pro ก็จะดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ที่มันจะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นของตัว Pro ก็คือพัดลมเขาให้มา 2 ตัวนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวผมแกะมาเทียบให้ดูชัดๆเลยครับ ทั้ง 2 ตัว นี่พอเราวางอย่างนี้ฮะ ลักษณะเหมือนกันเลยนะฮะ เอาถ้าดูเผินๆดูอาจจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ นะ ดูด้านบนด้วยอ่ะ นี่คือด้านบน กลับหัว DEEPCOOL GAMMAXX 400 Pro และ Gammaxx XT ครับ แตกต่างกันเรื่องของพัดลมหลักๆ แล้วก็สเปคของพัดลมเลยแหละ แล้วก็ Heat Pipe เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในส่วนของ Heat Pipe ขนาด 6 มิลลิเมตรเหมือนกัน แล้วก็4เส้นเหมือนกันเป็นแบบทองแดงนะครับ สเปคโดยรวมเอาง่ายๆว่าผมมองว่ามันเหมือนกันเลย แตกต่างกันเรื่องของพัดลมเท่านั้นเอง แล้วก็ความสูงเล็กๆน้อยๆเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดแตกต่างกันไม่เยอะมาก นิดๆหน่อยๆ เอาล่ะ แน่นอนว่าสำหรับประสิทธิภาพเนี่ยสองพัดลมมันก็ต้องเย็นกว่าอยู่แล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบตัว Gammaxx 400 XT ที่เราได้มาใหม่ดีกว่าว่ามันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่ แล้วก็เล่นเกมความร้อนสะสมเป็นยังไงนะครับ กับ system ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด system แล้วก็ทดสอบกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เตรียมทำการทดสอบแล้วนะครับ กับประสิทธิภาพของ CPU Cooler ตัวนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดู System กันก่อนดีกว่าว่า System ชุดนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น AMD RYZEN 7 Pro 4750G นะครับ ก็เป็น CPU ที่มีกราฟิกในตัวด้วยก็คือ AMD Radeon Graphics นั่นเองก็ช่วยในเรื่องของการประมวลผลเรื่องภาพโดยเฉพาะช่วยในเรื่องของการตัดต่อ CPU ตัวนี้เป็น 8 core 16 thread ก็ถือว่ามี core และ thread เยอะพอสมควร มันทำให้มีความร้อนมากขึ้น เดี๋ยวมาดูว่าตัว CPU Cooler ราคา 790 เนี่ยจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่ ในการทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบแบบทุกอย่างเป็น auto นะครับ ไม่ได้ล็อกอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้เพิ่มไฟ ไม่ได้ล็อก core clock นะครับ แต่เรามีการเปิดโหมด XMP แค่นั้นเองนะครับ ให้แรมวิ่งเต็มก็คือ bus 3600นะครับ ตัวนี้เป็น 16 GB เมนบอร์ดครับ ROG Strix B550i Gaming ตัวนี้เป็นบอร์ดแบบ Mini ITX นะครับ สามารถใส่แรมได้ 2 สล็อต นี่มี 2 สล็อตนะฮะ กราฟิกนะครับ ตัวนี้เป็น RTX 3080 นะครับ จากทาง ASUS เช่นกัน ในการติดตั้งการ์ดจอตัวนี้ลงไปนะครับ มันจะทำให้มีความร้อนสะสมภายในเครื่องมากขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ถ้าเราติดตั้งการ์ดจอร่วมกับเคสขนาดเล็กแบบนี้ CPU Cooler ตัวเล็กๆ แบบนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ แล้วก็คุมอุณหภูมิได้ที่เท่าไหร่ เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำการทดสอบแบบ Burn Test กันก่อนด้วย PowerMaxx นะครับ แล้วเดี๋ยวไปทดสอบการ Export การทำงานจริง รวมไปถึงการเล่นเกมว่ามันจะร้อนสะสมหรือเปล่า โดยในการทดสอบเครื่องที่เราทดสอบเราจะเปิดฝาเราไม่ได้ปิดฝานะครับ เดี๋ยวลอง test กันเลย ตอนนี้เราทดสอบกับ PowerMaxx ก่อนนะฮะประมาณ 5 นาทีนะครับในการทดสอบ อุณหภูมินี่ เราจะมีในส่วนของ Core Temp แล้วก็ Hardware Monitor นะครับ ตอนนี้ฮะ Core Speed ขึ้นไปที่ประมาณ 3.9 นะครับ อุณหภูมิ 74 องศา Power 82 วัตต์ ตัว CPU เนี่ย Base Clock อยู่ที่ประมาณ 3.6 กิกนะครับ แต่สามารถ boost ขึ้นไปได้สูงสุดถึง 4.4 กิกนะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่เรา test เนี่ยจะเห็นว่าบางทีก็ boost ขึ้นไป 4.4 กิกเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 75 องศาแล้วนะ ตัว Hardware Monitor แล้วก็ตัว Core Temp เนี่ยก็แสดงโชว์ให้เหมือนกันเลย ก็ในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ย ถ้าเกิด CPU Cooler ระบายความร้อนได้ดีๆนะครับ มันจะสามารถดัน Core Clock ขึ้นไปได้อีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ 790 บาท มันอาจจะไม่ได้เป็น CPU Cooler ที่ช่วยระบายความร้อนได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากนัก ก็ถ้าเกิดใครที่ใช้ CPU ที่อาจจะสเปคต่ำกว่านี้หน่อย core หรือว่า thread น้อยกว่านี้หน่อยเนี่ย มันจะสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ตัวนี้พอดีเราได้จับมาทดสอบกับ Ryzen 7 Pro 4750G มันอาจจะมี core และ thread เยอะทำให้มีความร้อนสูง แต่ว่ามันก็สามารถ boost ได้ที่ speed เบื้องต้นของตัว CPU ได้ก็คือ 3.6 กิก ถ้าสังเกตครับ พอมันร้อนเกินเนี่ย มันจะลดเรื่องของ core speed ลงมาเล็กน้อยนะฮะ เรา test แบบเดิมๆ แบบ auto ให้ดูเลย เห็นไหม มันลดพลังงานไฟลงมานะครับ อยู่ที่ 3.6 กิกแล้วนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการระบายความร้อนที่มันจะช่วยในการ boost ขึ้นไปนะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 76 องศานะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องของการใช้งานจริง ๆ กันดีกว่าว่าเวลาเรา Export เนี่ย มันจะมีความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ CPU มันอาจจะวิ่งไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ทีนี้ผมอยากให้เห็นเรื่องของการทำงานจริงๆนะ เวลาเราใช้งานจริงๆว่าอุณหภูมิมันจะอยู่ราวๆประมาณกี่องศานะฮะ ลืมบอกไปเลยอุณหภูมิห้องตอนนี้ประมาณ 30 องศานะครับ โดยเฉลี่ยนะ 29-30 องศาก็ไม่ได้เย็นมากนะ นี่ CPU ก็วิ่งไปแล้วครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนความร้อนก็ประมาณตอนนี้ 72 องศา เมื่อกี้เราลืมรีเซ็ตค่านะ ก็ 71 องศานะตอนนี้ ส่วน Core Speed ดีขึ้นครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย มัน boost ขึ้นไปถึง 4.2 4.3 กิกเลยอะนะครับ ต่างจากการ burn test เมื่อสักครู่นะ เพราะว่าด้วยโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย มันไม่ได้ดึงพลังงานของตัว CPU มาเต็มที่อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราทำงานผ่าน Full HD เนาะ แต่ถ้าเกิดทำแบบ 8K อะไรอย่างเงี้ย 6K แบบเนี้ย กินพลังงาน CPU เต็มๆครับ เพราะว่าการ์ดจอมาช่วยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยทั้ง CPU และการ์ดจอทำงานประมาณ 50-60% เยอะทีเดียว และจะสังเกตครับ พอเราใช้งานจริงๆ core clock มันขึ้นไปเยอะพอสมควรเลย 4.3 เลยอะเกือบถึง boost clock ตามสเปคที่เขาแจ้งเลยว่าสามารถ boost ไปได้ 4.4 นะ ก็ถือว่าถ้าใช้ทำงานจริงเนี่ย โอเคเลยทีเดียวนะ CPU Cooler ตัวนี้ ตอนนี้ 69 องศาครับ กินไฟแค่ 58 วัตต์เอง เฮ้ย ถือว่าโอเค ใช้งานจริงโอเคครับ ก็เฉลี่ยประมาณ 70 องศาแล้วกันนะครับ ในการใช้งาน Export ไฟล์ระดับ Full HD ครับ เอาละตอนนี้ครับเราเข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ ก็อันเนี้ยผมขออภัยจริงๆ พอดีโปรแกรม MSI Afterburner มันเหมือนมันล่มมัน error อ่ะ ผมหาวิธีแก้แล้วลบลงใหม่มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่สามารถโชว์ในส่วนของตัวอุณหภูมิ CPU ได้นะครับ เราจะทดสอบผมรีเซ็ตค่าของ CPU ตัว Core Temp ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ Hardware Monitor ด้วย เดี๋ยวเราไปดูครับว่าพอเราเล่นเกมแบบนี้อุณหภูมิสูงสุดนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาดูรายละเอียดของการเซตค่าตรงนี้นะครับ จอตัวนี้เป็น 2K เนาะ แต่เนื่องด้วยการ์ดจอเรามาเป็น 3080 แล้วอะ่ะ เราก็จัดเต็มเลยครับ ตอนนี้เราเปิดมาแบบ 4K นะครับ แล้วก็จอตัวนี้ก็เป็น PA278QV นะครับ เป็นจอจาก ASUS เหมาะสำหรับการทำงานแต่ก็เล่นเกมได้เช่นกันตัวนี้ refresh rate อยู่ที่ 75 นะครับ ทุกอย่างเราลอง reset tab ก่อนนะครับ ให้มันเซตค่าอัตโนมัติของมันเอง นี่ ทุกอย่าง Ultra Extra หมดเลย Ray Tracing เราเปิดไปครับ ยังเหลือพลังงานยังเหลือ และที่น่าสนใจครับ เราเปิดเลยแล้วกัน DLSS เทคโนโลยีจากทาง NVIDIA ครับ ช่วยเพิ่ม frame rate ก็สำหรับ 4K เนี่ยเขาแนะนำให้เป็น Performance ปั๊บ เราจัดไปครับ Frame rate พุ่งแน่นอนฮะ ที่เหลือก็ประมาณนี้ฮะ ปิด motion blur เราไม่ใช้เนาะ ไป เรามาลองเล่นกันเลยครับ มาดูที่หน้าความร้อนนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ 57 เมื่อสักครู่ดีดไปที่ 68 นะสูงสุด นี่ก็ 67 ในส่วนของ Hardware Monitor อันนี้เราอยาก test ให้เห็นการใช้งานจริงๆนะ หลายๆคนเอาไปอาจจะไม่ได้ไปปรับจูนอะไรมากนักนะครับ ก็เปิด auto ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าทุกอย่างเป็น auto เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ GPU โอ้ยเกือบ 100% ครับ frame rate 158 160 โอ้โห CPU ใช้พลังงานไปประมาณตอนนี้ 50% นะ เดี๋ยวมาดูครับเวลาเราเล่นเนี่ย มันจะกินไปถึงเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดมันคือเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วประมาณ 68 เนาะ
Use your tac map to choose where to deploy from the aircraft.
มาดูว่า มันจะขึ้นไปอีกหรือเปล่า
The white circle on your tac map shows where the gas closing in.
ที่แน่ๆ FPS พุ่งมากๆเราให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อ ความชัวร์
Timer shows how long you have before that happens.
4K นะครับ 75
Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
refresh rate นะ ทุกอย่างปรับ Ultra แล้วก็ High หมดเลย
Jump out of the aircraft, soldier.
โอ้โห มาถึง เกือบตายแล้ว
Stay out of the gas, soldier.
โดดผิด
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
ตอนนี้ 150 160 เฟรม CPU ก็ใช้ไป ประมาณครึ่งหนึ่ง
Using your chute lets you glide away from everyone else. But you'll get on the ground late.
โอ้เยี่ยมเลยอะ
Clear to engage all targets. Search inside the buildings for weapons and ammo. Listen for the hum of nearby supply boxes.
CPU ดูแล้วน่าจะใช้พลังงานสักครึ่งหนึ่งนะ โดยเฉลี่ย หาปืนก่อนหาปืนก่อน ส่วนการ์ดจอก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
Keep searching the building until you find a better weapon. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Now hunt them down. Enemy dropping into the AO.
ไปไหนแล้วนะ
Well done. The upper right part of your HUD shows how many enemies remain.
CPU ประมาณ 50 ส่วน GPU ก็ 80 frame rate พุ่งมากครับ 4K frame rate 140 150 เลยครับ สบาย
Buy stations, kill streaks and other special items.
You've got gas moving in. Target down! There's less than 10 to go. You can win this. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. Gas is closing. Get to the new safe zone. Grab some armor plates. A helicopter will provide extraction for the last survivor. Eliminate your target, stay out of the gas, and get to extraction. Good luck.
โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เนาะ 67 68 แหละ ไม่เกินนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการใช้งานของ CPU Cooler ตัวนี้เนาะ ก็เราแสดงให้เห็นแล้วนะครับ กับการ Burn Test ด้วย PowerMaxx ทดสอบการ Export ด้วยโปรแกรม ADOBE Premiere Pro แล้วก็การเล่นเกม Call of Duty Warzone ครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว CPU Cooler นะครับ Gammaxx 400 XT นะครับจากแบรนด์ DEEPCOOL ซึ่งต้องบอกว่าเป็น CPU Cooler ที่ราคาไม่สูงมาก เหมาะกับการใช้งานกับ CPU ที่ไม่ได้มีความร้อนมาก หรือว่าที่ไม่ได้มี core หรือว่า thread ที่เยอะมาก อย่างเช่น Ryzen 3 Ryzen 5 Ryzen 7 อาจจะตึงแล้วสำหรับ Ryzen 7 ถ้าเป็น Core i ก็ i3 i5 i7 ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เลือกใช้ให้เหมาะสมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง DEEPCOOL ด้วยที่ส่ง CPU Cooler มาให้เราได้ทดสอบกันนะครับทั้ง 2 สีเลยสีดำและสีขาวนะฮะใครที่สนใจ 790 บาท มีวางจำหน่ายแล้วครับ ไปสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยกับ CompleteTV ครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ